อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณทุกยอดวิวนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณทุกช่องทางกันเลยนะคะ ที่ติดต่อติดตามกัน ที่สำคัญค่ะ กด subscribe นะคะ ติดตามช่อง YouTube นะคะ แล้วอย่าลืมแตะที่กระดิ่งที่ระฆังเอาไว้ด้วยนะ เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ระบบจะได้แจ้งเตือนเนาะ เวลาน้องปาอัพลงคลิปนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งให้น้องปามา เอฟ ซี แต่ละจังหวัดก็ขอบพระคุณมากๆจริงๆ เวลาโทรเข้ามาหานะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆจริงๆเลยนะคะ ที่ติดตามกัน อ่ะ วันนี้ขุนแผนมาอีกแล้ว อยากจะบอกว่ามีหลากหลายท่านคงจะชอบแน่ๆเลย แค่ชื่อขุนแผนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าดูแล้วรู้สึกมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ชื่อรุ่นนี้นะคะก็คือขุนแผนเมียสี่ภาค อืม ชื่อรุ่นดีมากๆเลยนะคะ ชื่อรุ่นว่าขุนแผนเมียสี่ภาคนะคะ ไปที่ไหนนะคะ ได้แต่เมียมีแต่คนรักกันเลยทีเดียว อ้าว ใครเป็นหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ สามารถมาบูชาได้นะคะ มาลองบูชากันได้เลยนะคะ ก็เน้นเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหาเสน่ห์โดยเฉพาะเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ครูบาแบ่งนะคะ วัดบ้านตะโนดนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่เด่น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 มากๆ ทางด้านเรื่องเสน่ห์เมตตาเช่นกันนะคะ แล้วก็เรื่องโอ้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ มีหลากหลายท่านมีประสบการณ์มากๆเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ มีเพียงเนื้อเดียวนะคะ แล้วน้องปาก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หมดแล้วหมดเลย เดี๋ยวน้องปาจะหยิบให้ชมด้านหลังเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันซิ สวยงามมากๆเลยสำหรับเนื้อผงนะคะ เป็นเนื้อว่านมหาเสน่ห์นะคะ สำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นเนื้อว่านมหาเสน่ห์ แล้วก็ฝังตะกรุดเมียเยอะสามดอกนะคะ ยันด้านหลังเนี่ยเป็นสาลิกาไร้ลัง โรยผงตะไบอาคมนะคะ นี่เลย ตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะดูด้านหลังกันเนาะ แต่อย่างที่บอกค่ะ เป็นเนื้อมหาเสน่ห์นะ เป็นว่านมหาเสน่ห์ มีเพียงเนื้อเดียว ขุนแผนรุ่นนี้นะคะ ขุนแผนรุ่นนี้ใครมีเมีย มีครอบครัว หรือว่ามีคนรักนะคะ ใครมีคู่แล้วก็ไม่ควรใช้นะคะ ถือว่าเป็นคำเตือนเอาไว้ว่าไม่ควรใช้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เหมาะกับคนโสดมากกว่านะคะ หรือว่า อืม ไม่งั้นเดี๋ยวปวดหัวเรื่องมากรักนะคะ ก็คนโสดค่ะ ใช้ได้เลย มีเสน่ห์มากนะคะ คนโสดใช้ได้บูชาได้นะคะ ก็จะได้มีเสน่ห์เนาะ มีเสน่ห์มากล้นนะคะ เดินทางไปที่ใดก็มีแต่คนรัก คนมาชอบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวน้องปาให้ ดูใกล้ๆนะคะ เดินทางไปไหนมีแต่คนรักคนชอบนะคะ ซึ่งด้วยอานุภาพเนาะ พุทธคุณแห่งตะกรุดเมียเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ครูบาอาจารย์นะคะ ครูบาแบ่งท่านเสกนะคะ แล้วก็ลงมนต์ลงยันเอาไว้เกี่ยวกับมหาเสน่ห์โดยเฉพาะเลย เป็นเนื้อว่านมหาเสน่ห์อย่างที่บอกนี่ ถือว่าทรงพิมพ์ก็สวยงามค่ะ ทรงพิมพ์ขุนแผนนะคะ ที่นิยมกัน มีเพียงเนื้อเดียวนะคะ แล้วก็โรยผงตะไบ ด้านหน้านี้ก็เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดมีทั้งหมดสามดอก เป็นตะกรุดเมียเยอะค่ะ นี่ด้านหลังสองดอกนะคะ มีเลขมีโค้ดชัดเจนนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ มีตะกรุดด้านหลังสองดอก แล้วก็มีตะกรุดด้านหน้าอีกหนึ่งดอกนะคะสำหรับรุ่นนี้ชื่อรุ่นดีมากๆ ขุนแผนเมียสี่ภาค ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ หรือว่าจะเพศไหนก็แล้วแต่ใช้ได้ทุกเพศนะ ทุกเพศทุกวัยค่ะ แต่แค่อย่างที่บอกค่ะ เน้นย้ำเรื่องที่มีครอบครัว อ่า คนมีครอบครัว หรือว่าคนมี คนมีคู่ มีคนรักแล้วเนี่ย อืม ก็ ถ้าเกิดไม่อยากปวดหัวนะ อย่างที่บอกนะคะ อืม ก็จะได้ ให้ ให้คนโสดเขาบูชาก็ได้ <laughs> คนโสดเยอะนะคะ อ่า นี่เลยตามนี้นะคะ รูปทรงสวยงามค่ะ หนาสวยมากๆเลย อย่างที่บอกค่ะ เป็นตะกรุดเมียเยอะเนาะด้านหลัง และก็มีมหายันมนสาริกาไร้ลังนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ เป็นยันด้านหลังนะคะ สาริกา ไร้ลังนะคะ นี่เลยสวยงามมากๆเนี่ยเห็นไหม ที่เป็นเหมือนแบบรอยเหมือนเลเซอร์อะไรเงี้ย เนี่ยด้านหลังนะคะ แล้วก็มีเลขเนาะตรงนี้ อ่ะน้องปลาแกะออกมาได้เลขสามหกสวยงามเลขมหาเสน่ห์นะคะ สามหกหกสามคือเลขมหาเสน่ห์นะคะ อ่ะใครเคยโทรมามั่งเบอร์โทรศัพท์น้องปลา ศูนย์หกสาม หกหกสาม ห้าห้าห้าสาม นะคะ หกสามสามหก นี่คือเลขมหาเสน่ห์ อ่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องปลาได้เลยครูบาแบ่งนะคะ หรือว่าขุนแผนรุ่นอื่นๆยังมีอีกเยอะนะคะ ทางร้านชอบเกจิคณาจารย์ท่านไหนรักและศรัทธาเกจิคณาจารย์ท่านไหนนะคะ เพราะว่าเกือบทุกวัดแล้วเนาะมีขุนแผนทั้งนั้น เพราะฉะนั้น รักและศรัทธาเนาะครูบาอาจารย์ท่านไหนลองสอบถามได้นะคะ เพราะว่าทางร้านมีเยอะมากๆขุนแผนทางร้านมีเป็นร้อยๆรุ่นเลยนะกำลังทำสต็อกอยู่นะคะ ตอนนี้มีผู้ช่วยแล้วนะคะ รับพนักงานใหม่มาช่วยกันทำสต็อกนะคะทีนี้ก็จะได้หาของกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะได้ลูกค้าถามก็จะได้รู้กันสักทีนึงเนาะ บางทีลูกค้าชอบถามว่าน้องปา หลวงพ่อนี้มีอะไรบ้าง โอ้ย หลวงพ่อพัด อ่ะสมมติหลวงพ่อพัดมีสี่ร้อยรุ่นน่ะ น้องปาบอกไม่ได้เลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้คือเดี๋ยวให้อ่า สต็อกเนาะพนักงานสต็อกนะคะกำลังจดกำลังเขียนแล้วก็เอาลงคอมและทีนี้ก็จะรู้แล้วค่ะว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างนะคะทีนี้ก็รู้กันแล้วอ่ะโอเคค่ะก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะเป็น เอฟ ซี ของขุนแผนนะคะ เสน่ห์เมตตานะคะได้เต็มๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะเพราะว่าเป็นเนื้อว่านมหาเสน่ห์ด้วยแล้วก็ฝังตะกรุดเมียเยอะด้วยสามดอกขุนแผนเมียสี่ภาคนะคะครูบาแบ่งวัดบ้านตโนดนะคะที่จังหวัดนครราชสีมานี่ของครูบาแบ่งก็มีอีกหลายรุ่นนะคะที่เป็นขุนแผนนะคะก็ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะวัตถุมงคลของครูบาแบ่งเนี่ยทางร้านยังมีอีกหลายรุ่นมากๆเลยก็สอบถามกันเข้ามาเนาะหรือว่ากดดู playlist นะคะของครูบาแบ่งก็ได้น้องปาทำเป็นเหมือนว่าเป็นอัลบั้มเป็น playlist เอาไว้นะคะใน YouTube เนี่ยแหละค่ะอ่ะโอเคค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมเดี๋ยวน้องปาจะ อ่าน้องปาจะปักหมุดเอาไว้ให้เนาะราคาแล้วก็ลิงก์ช่องทางการติดต่อนะคะที่ใต้คลิปนี้คอมเมนต์แรกขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะติดตามช่อง YouTube ของร้านเกจิมหาเวทช่องนี้ไว้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะสนจองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ